สวัสดีค่ะ คลิปนี้แก้วจะมาให้ความรู้ให้ทริคเล็กๆน้อยๆกับทุกท่านนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการสังเกตคนจากภายนอกค่ะ สังเกตคนที่เราจะคุยด้วย คนที่เราคบหาหรือคนที่เราเพิ่งรู้จักนะคะ ทางกายภาพ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนมีจิตใจดี มีเมตตา ให้สังเกตได้เจ็ดอย่างนะคะ ในทางกายภาพแบบมองผิวเผินนะคะ ก็คือ หนึ่ง คนคนนั้นเนี่ยจะมีออร่าค่ะ หน้าตาดี ออร่าหน้าตาดีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าสวยหรือหล่อนะคะ แต่คำว่าออร่าคือเวลาที่เห็นมาแต่ไกลเราจะรู้สึกได้ถึงพลังงานที่มัน เป็นประกาย มีความสว่าง รู้สึกว่าคนคนนี้มีอะไรมากกว่าที่เห็น และข้อที่สองนะคะ เป็นคนที่มีดวงตาใสค่ะ เวลามองใครเนี่ยไม่มองค้อน แววตาไม่ดุ ไม่ใช่สายตานะคะ เวลามอง หมายถึงแววตาข้างใน ลูกตาข้างในค่ะ จะเป็น แววตาที่มันใส ใสกิ้ง เหมือนคนมีความจริงใจอะค่ะ ข้อสามนะคะ เป็นคนที่พูดเพราะค่ะ และก็ข้อสี่ เป็นคนที่ ชอบยิ้ม หัวเราะ เป็นคนหัวเราะเสียงดังค่ะ ข้อห้า เป็นคนที่ชอบพยักหน้าบ่อยๆ หรือว่าก้มศีรษะเบาๆนะคะ เป็นคน แบบนี้ ข้อที่หก เป็นคนที่มีจมูกปลายพุ่ง ข้อที่เจ็ด เป็นคนที่มีปลายหู แหลม ปลายหูสองข้างแหลม อย่างนี้ค่ะ ก็ ลักษณะทั้งเจ็ดอย่างนี้นะคะ ก็เป็นลักษณะของคนที่มี เมตตา มีจิตใจเมตตาเป็นคนใจดีนะคะ ก็ ข้อที่หนึ่งนี่ก็แน่นอนเลยนะคะ หน้าตาดี ออร่า ก็เป็นเพราะว่าภายในมีศีล มีศีลสูง ก็จะทำให้เป็นคนมีออร่า นี่แหละค่ะ คือเป็นคนที่มีจิตใจดี มีจิตใจเมตตา ข้อที่สอง ดวงตาใสกิ้งแน่นอนค่ะ เมื่อข้างในควอนตัมมีศีลที่สูง ทางกายภาพก็จะออกมาในลักษณะที่โผล่ทางแววตาดวงตาก็คือใส ใสกิ้งกิ้งเลยนะคะ แล้วก็ ข้อที่สาม พูดเพราะแน่นอนค่ะ คนที่มีศีลสูง ก็จะเป็นคนที่พูดจาดี พูดจาเพราะ นะคะ เป็นเรื่องปกติแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ส่วน ข้อที่สี่ เป็นคนที่หัวเราะ เสียงดัง ชอบหัวเราะ อารมณ์ดี นั่นแหละค่ะ ก็คนมีศีลสูง ก็จะเป็นคนอารมณ์ดีค่ะ เพราะว่าไม่เครียดนะคะ การหัวเราะเสียงดังเนี่ย หมายถึงการแสดงความจริงใจค่ะ มันจะเป็นออกมาทางกายภาพ ถ้าเกิดคนที่มีศีลสูงนะคะ ข้อที่ห้าเนี่ย คนที่ชอบพยักหน้าบ่อยๆ หรือว่าก้มศีรษะบ่อยๆ นั่นก็คือเป็นคนที่มีมารยาทนะคะ เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น เป็นคนที่คิดดีต่อผู้อื่น ก็เลยเวลาพูดคุยหรือลักษณะท่าทางก็จะก้มหัวเล็กน้อย พยักหน้า เนี่ยค่ะ จะจะเป็นลักษณะนี้สำหรับผู้ที่มีศีลนะคะ ส่วนข้อที่หก จมูกพุ่ง คนที่จมูกพุ่งเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง และผู้ที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง ก็จะเป็นผู้ที่รับรู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยมีศีลที่สูง ไม่ได้หมายถึงอีโก้นะคะ แต่ความมั่นใจเนี่ยคือมั่นใจในบุญบารมีของตัวเอง มั่นใจในตัวเองว่าตัวเองทำดีนะคะ แล้วก็จะจะมีปลายจมูกที่พุ่งออกมาค่ะ ส่วนข้อที่เจ็ดข้อสุดท้าย หูแหลม ผู้ที่มีหูแหลมเนี่ยหมายถึงเป็นผู้ที่ล้ำในสติปัญญา ไม่ได้เป็นหัวโบราณและไม่ได้ขี้นินทา เป็นคนที่มีสติปัญญาดีจากข้างใน จากสิ่งที่มีศีลที่สูงค่ะ ก็เลยทำให้มีลักษณะหูแหลมค่ะ เจ็ดข้อนี้นะคะ ที่จะดูได้นี่คือความหมายที่แก้วแปลออกมาแล้วนะคะ จากทางควอนตัมที่แก้วศึกษามาแล้วนะคะว่าเมื่อมีศีลจากข้างในสูง เป็นคนมีบารมีสูง เป็นคนจิตใจดีมีเมตตา ทางกายภาพก็จะออกมา แล้วก็ทางกายภาพเนี่ยค่ะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปเองนะคะ ตามสิ่งที่เป็นอยู่ ถึงแม้ว่าสมมติว่าถึงแม้ว่าจมูกไปทำมาก็จริง แต่ไม่รู้มีอะไรดลใจให้ไปทำจมูกทรงนี้ อย่างนี้ล่ะค่ะ ส่วนหูนะคะ มันจะแหลมเองค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าโครงหน้าเราบีบลง หรือว่าไปทำหัตถการอะไรมา แล้วก็ทำให้หูเนี่ยแหลม หรือไม่ก็อาจจะไปทำศัลยกรรม แต่ไม่รู้อะไรดลใจให้ไปทำศัลยกรรมแบบนั้น นี่ค่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยหลักการที่มันมีอะไรดลใจ หรือว่าไปทำไปสร้างเสริมมา ไปซื้อมาหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าหลายๆท่านที่ไม่ได้ศึกษาเรื่องของควอนตัมนะคะ ก็จะเข้าใจว่าก็มันเป็นแบบนี้ก็ไปทำมัน มันก็เลยเกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วมันมีอะไรดลใจหรือมีเส้นทางอะไรที่ทำให้คุณไปสร้างสิ่งนั้นขึ้นมาค่ะ นี่แหละค่ะ ถึงจะเรียกว่ามันเป็นการที่ภายในเนี่ยสรรสร้างออกมา หรือว่านั่งนั่งอยู่ไฟดับ อาจจะเป็นเพราะว่าไฟกระพริบ อาจจะเป็นเพราะว่า หลอดไม่ดีมั้ง มันก็ใช่ค่ะ มันเกี่ยวกับทางกายภาพอยู่แล้ว แต่อะไรดลใจให้หลอดมาเสียณตอนนั้น ณตอนที่คุณมีพลังงานคุยเรื่องอะไรกันอยู่ อยู่ดีๆ มันก็มีปฏิกิริยาขึ้นมา อะไรล่ะที่ทำให้สิ่งสิ่งนั้นเกิดขึ้น นี่แหละค่ะ นี่คือสิ่งที่แก้วกำลังจะอธิบายให้ฟังว่า ไม่ว่าอะไรจะสร้างสรรค์ขึ้นมา แต่มันเป็นเพราะว่า มีอะไรบางสิ่งบางอย่างดลใจให้เราเข้าสู่เส้นทางนั้นเพื่อที่จะสร้างสิ่งนั้นขึ้นมาค่ะ นี่คือสิ่งที่ คุณสามารถ ทุกท่านสามารถ เช็คดูได้ว่าใครเป็นคนยังไง และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เอาไว้ดู ภายนอก แต่อันนี้ไม่ใช่ทางที่ดีสักเท่าไหร่นะคะ ก็คือ ถ้าจะสังเกตดูใครว่าใครเป็นคนไม่มีความเมตตาไม่ใจดีเนี่ย จริงๆแล้วความใจดีความมีเมตตาเนี่ยมันแตกต่างจากการมีศีลนะคะ การใจดีมีเมตตาเนี่ยคือการกระทำให้ในทางโลก โลกก็คือไกอา ไกอาก็คือธรรมชาติ ธรรมชาติที่เราเห็นในทางด้านนอกเนี่ยค่ะ ซึ่ง ถ้าใครใจดีมีเมตตาเนี่ย ธรรมชาติก็จะสร้างสรรค์ให้คุณมีทางกายภาพที่มัน ดูดีมีออร่า แต่ถ้าใครไม่ได้เป็นคนใจดี เป็นคนใจดำ เป็นคนไม่มีเมตตา คนคนนั้นเนี่ย ธรรมชาติก็จะสรรสร้างให้เขาเนี่ยเป็นคนผิวไวต่อแดดค่ะ คำว่าผิวไวต่อแดดเนี่ยหมายถึงว่าเวลาโดนแดด แดดนี่คือธรรมชาตินะคะ โดนแดดโดนลมอย่างเงี้ยค่ะ ผิวไวต่อแดด ต่อให้จะเป็นคนผิวขาวก็ตาม แต่มันดำง่าย พอโดนแดดดำเลย แดงเลยทันทีอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้นะคะ หมายถึงว่า เป็นคนที่ไม่มีความเมตตา เป็นคนไม่ใจดีต่อโลก นะคะ ลองเอาไปใช้สังเกตดูได้นะคะ แล้วก็เผื่อที่เอาไว้ดูเป็นทริคเล็กๆน้อยๆว่า อืม มองคน คนไหนเป็นคนอย่างไร เอาไว้ดูเมื่อเวลาที่คุณจะทำธุรกิจกับใครสักคนก็ได้ค่ะ หรือว่าเอาไว้คบหาว่า อืม คนคนนี้ เป็นอย่างไร แต่หลักวิธีการดูเนี่ยนะคะ เราต้องอย่ามีอีโก้นะคะ คือไม่ได้ดูเพราะความหวาดระแวง แต่ ถ้าเราจะดูใครสักคนหนึ่งให้เราดูเพื่อความเสน่หา ดูเพื่อความรู้สึกว่ารู้สึกดีจัง ให้รู้สึกว่ารู้สึกดีจังที่เขา เป็นคนแบบนี้ เอ๊ะ เขาเป็นคนดีมีเมตตา คนนี้น่ารักจัง อย่างนี้นะคะ ไม่ใช่เอาไว้ดูเพื่อที่ ฉันจะคบคนนี้ดีไหม หรือฉันจะไม่เอาดีกว่า คนนี้ไม่มีลักษณะอย่างนี้ มันไม่ใช่นะคะ เวลาที่เรามองใครเนี่ย ขอให้เรามองด้วยจิตที่มันดี ต่อให้เขาเป็นคนไม่ดี ถ้าเรามองว่าโอเคเข้าใจในบริบทของเขา หรือว่าถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นคนดี แล้วเราก็รู้สึกยินดีกับเขาไปด้วย ในสิ่งที่เขาดี และคุณจะได้รับสิ่งดีๆตอบกลับมาถึงตัวคุณอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าไม่ว่าเราจะคิดดีหรือไม่ดี คนที่ได้รับก่อนเสมอนั่นคือตัวเราค่ะ เพราะว่าไอสารความคิดทั้งหมดเนี่ยมันมาจากเราก่อนเสมอ ก่อนที่มันจะพุ่งไปหาผู้อื่น ค่ะ แก้หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะคะ แล้วก็ให้ทุกท่านแนะนำกลับไปใช้งานในชีวิตประจำวัน เพื่อที่จะทำให้ท่านเนี่ยดีขึ้นทั้งความคิด และก็รู้ทันผู้อื่นค่ะ วันนี้แก้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ